ผืนป่าแห่งนี้เดิมคือถนนสายท่าพุทธยอดเหลืองตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเชื่อมต่อระหว่างอำเภอพิปูนกับอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช มีระยะทางความยาวกว่า 30 กิโลเมตรปัจจุบันได้คืนสภาพเป็นผืนป่าอย่างที่เห็นหลังถนนได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ท่อนซุงและดินโคลนถล่มตำบลกระทูลเมื่อปี 2531 และในปี 2535 กรมทางหลวงได้ส่งคืนถนนโดยให้เหตุผลไม่สามารถซ่อมบำรุงเพราะถนนได้รับความเสียหายหลายช่วง จนในปี 2560 หรือเมื่อ 8 ปีก่อนมีความพยายามจากคณะทำงานถนน 4189 ในการฟื้นฟูถนนสายนี้ให้กลับมาใช้การได้อีกครั้งโดยให้เหตุผลเป็นการร่นระยะทางจากปัจจุบันกว่า 100 กิโลเมตรเหลือเพียง 30 กิโลเมตรในการขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรใช้เดินทางไปยังศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาและยังเป็นการเปิดเส้นทางเชื่อมระหว่างฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันผ่านสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกด้วย
ซึ่งปัจจุบันที่ติดอยู่มากที่สุดก็คือกม.ที่ 9 ถึงกม.ที่ 24 นะครับที่ผมยืนอยู่จุดนี้ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งต้องทำเรื่องขออนุญาต ในการใช้พื้นที่เข้าไปศึกษาวิจัยและผลกระทบและก็ในการออกแบบของทางหลวง จริงๆกรมทางหลวงก็พร้อมที่จะออกแบบถนนเส้นนี้ไม่ให้มีผลกระทบต่อสัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิด ผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ
หนึ่งในคณะทำงานถนน 4189 ยังบอกอีกว่า หลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรมทางหลวงเห็นด้วยกับการฟื้นฟูและพร้อมเป็นเจ้าภาพในการออกแบบถนนไม่ให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตสัตว์ป่าตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเกิดความวิตกกังวลแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมติครม.
นี่คือร่องรอยของถนนสาย 4189 ที่ดำเนินการมา ในการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2522 มาสร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2528 แล้วก็ปี 2531 เกิด อุทกภัยทำให้ถนนชำรุดเสียหายนะครับ หลังจากนั้นมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2531 จนปัจจุบันก็ 36 ปี ที่ถนนปล่อย ไม่ได้รับการซ่อมบำรุงนะครับ ทำให้ประชาชนทั้งสองฝั่ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มีผล ได้เสียโดยตรงโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอพิปูน
ยกเลิกในการใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์
แนวคิดการฟื้นฟูถนน
อันคือหน่วยราชการเขาอ้างกันเอง
พิปูนนพิตำ ถูกภาคการเมืองนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวอำเภอพิปูนถึงความเดือดร้อนท่ามกลางข้อวิตกกังวลว่า เขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงบริเวณนี้ยังคงความสมบูรณ์จะเป็นการเปิดเส้นทางให้มีการบุกรุกทำลายป่าทั้งจากกลุ่มทุนที่ลักลอบตัดไม้และชาวบ้านที่ต้องการขยายพื้นที่ทางการเกษตร กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน